สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MALABellaPower วันนี้เราจะมาเติมพลังบวกให้กับคุณ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณ เต็มไปด้วยความสุขและความมั่นใจ ขอให้ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไร แค่เปิดใจรับพลังบวก และปล่อยให้คำยืนยันนี้ ซึมซับเข้าไปในตัวคุณ ฉันรับรู้ความคิดของตัวเอง ด้วยความเข้าใจ และเมื่อฉันหยุดฟังเสียงหัวใจ ฉันรู้สึกสงบ ฉันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย ที่เต็มไปด้วยความรัก และความเมตตา ฉันปล่อยใจให้สงบ และเปิดรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจ และฉันเลือกที่จะโอบรับความคิด ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง ที่สามารถสร้างความสงบและความสุข ให้เกิดขึ้นภายในได้อย่างแท้จริง ฉันตั้งใจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง และให้ความรักแก่ตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิต ฉันเลือกที่จะไม่รีบร้อน ตัดสินความคิด แต่ฉันยินดีที่จะอยู่กับมันอย่างใจเย็น และเปิดใจ ฉันให้ความสำคัญกับการเข้าใจ และยอมรับตัวเองด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันรู้สึกเบาสบาย เมื่อได้ปล่อยวางความกังวล ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสเรียนรู้ และเติบโตจากความคิด ที่เกิดขึ้นภายในใจของฉัน และฉันเชื่อว่าความรัก ที่ฉันมีต่อตัวเอง คือกุญแจสำคัญ ที่จะนำพาความสุขเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเลือกที่จะโอบกอดทุกสิ่งที่ช่วยเติมเต็มชีวิตของฉัน ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และฉันให้ความรักกับทุกส่วนในตัวฉันอย่างเต็มหัวใจ ฉันมอบความเมตตาให้กับความคิดที่เกิดขึ้น และเลือกที่จะเรียนรู้จากมันอย่างใจเย็น ฉันเป็นผู้ควบคุมความคิดของตัวเองอย่างมีสติ และฉันใช้พลังในใจเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีงามในชีวิต ฉันเลือกที่จะโอบรับความสงบ ความสุข และความรักในทุกช่วงเวลาของชีวิตอย่างมั่นคง ฉันให้ความรัก และความอบอุ่นแก่ตัวเองเสมอ แม้ในเวลาที่ฉันต้องการกำลังใจ ฉันเปิดใจรับพลังงานดีๆ ที่ไหลเข้ามาในชีวิต และฉันเชื่อว่าความสุข และความสงบอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข และฉันเลือกที่จะดูแลใจ และความคิดของตัวเองอย่างดีที่สุด ฉันให้ความสำคัญกับการฟังเสียงในใจ ฉันเต็มไปด้วยความสงบและความมั่นคง ฉันเชื่อว่าความรักในใจฉัน ช่วยเติมเต็มพลังงานดีๆ ฉันเลือกที่จะเป็นแสงสว่าง ที่นำทางตัวเองและคนรอบข้างเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกบทเรียน ที่ชีวิตและความคิดมอบให้ และฉันจะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆด้วยความมั่นใจ ฉันพร้อมที่จะเดินหน้าด้วยความรัก ความเมตตา และความเข้าใจที่ลึกซึ้งในตัวเอง ฉันใจดีกับตัวเองเสมอ และฉันรู้ว่าความสุข เป็นภาวะธรรมชาติที่ฉันสามารถเลือกได้ทุกวัน ฉันรักทุกความคิดที่ผ่านเข้ามา และฉันเป็นผู้ควบคุมพลังในใจของตัวเองอย่างมีสติ ฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง และฉันภูมิใจในทุกก้าวที่เดิน ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และเติบโต ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความรักและความเมตตาที่มีต่อตัวเอง ฉันให้ความรักแก่ตัวเองในทุกช่วงเวลา เพราะฉันรู้ว่าตัวเองมีค่า และฉันสมควรได้รับความสุข ความสงบ และความรักที่ดีที่สุด ฉันเลือกที่จะสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ และความสุข ฉันขอบคุณตัวเองที่อดทนและไม่ยอมแพ้ ฉันเปิดใจรับพลังงานดีๆ ที่เข้ามาเติมเต็ม และฉันเชื่อว่าเส้นทางของฉันเต็มไปด้วยความงดงาม ฉันรู้สึกขอบคุณทุกลมหายใจที่เติมเต็มชีวิตของฉัน และฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ด้วยใจที่เปิดกว้างและเต็มเปี่ยม ฉันรักตัวเองอย่างแท้จริง และฉันให้ความรัก ความเมตตา และการยอมรับแก่ตัวเองในทุกๆวัน ฉันใจดีและใจเย็นกับความคิดที่เคลื่อนผ่านหัวใจ และฉันเชื่อว่าการอยู่กับตัวเองอย่างสงบ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ ฉันยินดีที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และฉันก้าวเดินด้วยความมั่นใจในทุกวัน ฉันรู้ว่าความสุขเป็นของขวัญที่ฉันเลือกมอบให้กับตัวเอง และฉันเต็มใจรับมัน ด้วยหัวใจ ฉันรักความคิดของฉัน และฉันเป็นผู้ควบคุมพลังของมัน ด้วยความรักและสติ ฉันเป็นเพื่อนแท้ของตัวเอง ฉันโอบกอดตัวเอง ฉันใจดีกับตัวเอง และฉันภูมิใจในทุกก้าวที่ฉันเดินผ่านมา ฉันให้ความรักแก่ทุกความคิดที่ผ่านเข้ามาในใจฉัน ฉันเชื่อว่าความรักในใจ สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันเลือกที่จะมอบความสงบ ความสุข และความหวังในทุกๆวันของชีวิต ฉันรับรู้ถึงพลังงานดีๆ ที่ไหลเข้ามาเติมเต็มชีวิตของฉัน และฉันเปิดใจรับมัน สุดหัวใจ ฉันพร้อมโอบรับชีวิตด้วยความอบอุ่น มั่นคง และเต็มไปด้วยความรัก ฉันใจดีกับตัวเอง และฉันเชื่อว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ฉันรักตัวเอง และเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความสุขนี้ อย่างมั่นใจ ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะทำให้ชีวิตฉันก้าวไปข้างหน้าได้ อย่างมั่นคง คือการที่ฉันเป็นพลังบวกให้ตัวฉันเอง และสิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันฝัน จะเป็นจริงได้ด้วยพลังใจ จากตัวฉันเอง ขอบคุณที่เปิดใจรับฟัง สวัสดีค่ะ